สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูส้มอีกแล้วนะคะ เด็กๆอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยครอบครัวของฉันนะคะ วันนี้ครูส้มจะมาสอนเด็กๆในเรื่องแม่ของฉันนะคะอ่าเด็กๆรู้ไหมคะ แม่แม่คือใครคะเด็กๆอ่าแม่ก็คือคนที่อุ้มท้องเรานะคะ เด็กๆและคลอดเราออกมานะคะ เด็กๆอ่าและเด็กๆรู้ไหมคะ คุณแม่ทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆอ่าคุณแม่ทำหน้าที่ดูแลเรานะคะอ่าคอยดูแลเราตั้งแต่เล็กจนโตเลยค่ะเด็กๆอ่าคอยหาอาหารให้เรานะคะเด็กๆอ่าก่อนที่จะหาอาหารให้เราก็ต้องออกไปตากแดดนะคะ ต้องไปที่ตลาดนะคะเด็กๆเลือกอาหารมาให้เด็กๆรับประทานนะคะอ่าเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูใบงานกันนะคะเด็กๆอ่าก่อนอื่น เตรียมเล่มนี้นะคะ เล่มใหม่นะคะเด็กๆอ่า เล่มนี้นะคะ เล่มร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่สองนะคะอ่าเปิดไปหน้าที่สามนะคะ เป็นเรื่องที่สองเรื่องแม่ของฉันนะคะเด็กๆอ่า อันนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆช่วยสังเกตดูซิว่า มีภาพไหนที่แต่งตัวเหมือนคุณแม่ในภาพแรกอ่าเจอแล้วขีดเส้นเฉียงนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆดูตัวอย่างนะคะ คุณแม่ใส่ชุดกระโปรงนะคะ สีอะไรคะเด็กๆ สีแดงใช่ไหมคะอ่าเด็กๆดูสิคะ ภาพด้านข้างนะคะ ภาพไหนเหมือนคุณแม่คะเด็กๆ ภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สองคะอ่าภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงอ่าต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งนะคะ คุณแม่ใส่ชุดกระโปรงสีฟ้าค่ะ เด็กๆดูสิคะ คุณแม่ภาพ คนที่หนึ่งหรือคนที่สองคะเหมือนคุณแม่คนแรกค่ะอ่าคนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะเด็กๆ คุณแม่ใส่ชุดกระโปรงสีเขียวอ่าเด็กๆดูสิคะ อันไหนเหมือนภาพแรกคะอ่าภาพแรกเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงเลยนะคะอ่าต่อไปค่ะ ข้อที่สามค่ะเด็กๆ คุณแม่ใส่เสื้อสีชมพู ใส่กระโปรงสีฟ้าอ่าเด็กๆดูสิคะ ภาพด้านข้าง ภาพไหนเหมือนคุณแม่คนแรกคะอ่าภาพนี้ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆก็ขีดเส้นเฉียงเลยนะคะอ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆต่อไปค่ะ อ่า เตรียมใบงานนะคะชุดเสริมทักษะนะคะ อ่าเป็นเรื่องแม่ของฉันเหมือนกันนะเด็กๆดูภาพนี้นะคะอ่า ครูส้มบอกว่าคุณแม่ต้องไปที่ตลาดใช่ไหมคะแต่วันนี้คุณแม่ก็จะไปซื้อของให้เด็กๆเหมือนกันอ่าเรามาดูซิว่าคำสั่งเขาบอกว่าอะไร เขาให้ เด็กๆนับสินสินค้าในกล่องแล้วลากเส้นพาคุณแม่ไปหยิบสินค้าในกล่องที่มีจำนวนเท่ากับหกชิ้นค่ะเด็กๆอ่าคุณแม่เตรียมตะกร้าแล้วค่ะเราจะไปซื้อของที่มีจำนวนหกชิ้นนะคะ อ่าเด็กดูกล่องแรกเลยค่ะอะไรคะเด็กๆอ่ามะเขือเทศค่ะเด็กๆเด็กๆก็นับก่อนนะคะว่าได้หกชิ้นหรือเปล่าอ่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าได้หกชิ้นนะคะเด็กๆก็เอา จิ้มตรงนี้นะคะแล้วลากไปหาตรงนี้นะคะอ่าต่อไปกูกล่องนี้ค่ะนับนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าส้มมีสี่ผลนะคะเด็กๆก็ไม่ต้องขีดนะคะ ต่อไปค่ะไข่ไก่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามีแค่ห้าฟองนะคะไม่ถึงหกฟองนะคะเด็กๆก็ไม่ต้องขีดนะคะต่อไปค่ะนมค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่านมมีหกกล่องนะคะอ่าเด็กก็พาคุณแม่ไปหยิบใส่ตะกร้านะคะเด็กก็ลากเส้นลงมานะคะอ่าแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆอ่าเสร็จแล้วเด็กๆก็ปิดนะคะแล้วเก็บใส่ซองการบ้านทุกครั้งเลยนะคะเด็กๆอ่าเสร็จแล้ว ก็เตรียมไว้ส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะอ่าสำหรับวันนี้ครูส้มก็มีเพลงให้เด็กๆฟังนะคะก่อนจากกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่า ลุงป้าน้าอาและตากับยาย ครอบครัวของฉัน แสนสุขสบาย ทุกคนต่างให้ความรักแก่กัน